เอามีโปรโมชั่นยังไง
ถ้ารุ่นนี้มีส่วนลดให้10,000แล้วก็แถมอุปกรณ์ตกแต่งให้กับพวกฟิล์มพวกกระบะเหมือนอย่างนี้เลยคันนี้คือแต่งเสร็จแล้ว
บ่นาง
ตอนนี้ใช้รถอะไรอยู่ครับ
อีซูซูค่ะ
อีซูซุเป็นชื่อใครเอ่ย
ลูกค้าค่ะ
เป็นเราออกเป็นชื่อใครอันนี้ของพี่พี่ชื่ออะไรเนาะ
นี่รัน
ฮะพี่นิรันดร์คันเก่าเป็นชื่อใคร ชื่อพี่นิรันดร์แล้วคันใหม่จะออกเป็นชื่อใคร
คือกันคือเรา
ชื่อพี่นิรันดร์หรือว่าอันนี้ภรรยามันบ่ จ้ะก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก 5,000 บาท
เอาซื้อเพิ่น
ได้ จ้ะทีนี้เดี๋ยวรอกุญแจคันนู้นแป๊บหนึ่ง รอกุญแจแป๊บหนึ่งแต่คันนี้เป็นตัว Z ตัวนี้ 902,000 บาทสีเทาคือของเราชอบสีเทาอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
จ้ะ
ก็เป็น 902,000 บาท ก็จะเหมือนที่เราเห็นเลยตัวนี้ก็ที่เราดูเมื่อกี้มันเป็นแม็ก10 17ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแม็ก18 18ก็มันจะเป็นลายกลางฝา
900,000นี่เงินสดหรือเงินผ่อน
ราคาเงินสดครับผมแต่ว่าถ้าเงินผ่อนเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเราจะดาวเท่าไหร่ครับ
อืม
จะดาวเท่าไหร่จะผ่อนเท่าไหร่
ก็รู้นะ
ไปดูฝั่งคนขับแต่ว่าตัวนี้เบาะมันจะปรับสูงต่ำได้แต่ว่าตัวที่เราดูข้างบนมันปรับสูงต่ำไม่ได้เดี๋ยวรอกุญแจแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรถของพี่รอแป๊บหนึ่งเด้อเขาเข้าไปล่างอยู่เข้าไปล่างอยู่
เพิ่น ฝรั่งเพิ่นดูไหนเงินสดจด
เป็นตัวที่ดูเป็นตัว LDA ข้างบนครับ
นั่นบอก
ครับข้างบนรุ่นเดียวกันสีเดียวกันเลย
เพิ่นเอาไปล้างอยู่นั่น
ครับเอาไปล่าง
เอารถใหม่ขึ้นล้าง
ตรงล่างแหละครับ
เอออ๋ออยู่แต่นั้น
แต่มันจะตัวรถใหม่ก็ต้องล่างกันละ รถใหม่ทำไมต้องล้าง หรือว่าจะไม่ล้างดี <laughs> ถามซะเอาคนขายไปไม่เป็นเลยรถใหม่ทำไมต้องล้าง
เราก็เป็นหลักแล้ว
นี่ตัวนี้เบาะมันจะเป็นเบาะหนัง
บ่หนังมันแพง ตัวบ่ บ่หนัง
ตัวนั้นบ่มันแตกต่างกัน
ตัวนั้นมันจะเป็นเบาะผ่ารอกุญแจแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
เขาพาลูกค้าไปดูข้างหลัง
แต่ว่ารถแบบเดียวกัน
เดียวกัน
ตัวถังกว้างเท่ากันทุกอย่างเท่ากันแต่ว่าไอ้สองคันนี้ที่มันแตกต่างกันเอาหลักๆแหละเรื่องราคาใช่ไหมตัวนู้นราคาจะถูกกว่าเพราะเป็นตัวสูงเริ่มต้น840,000ตัวนี้902,000เนาะต่างกันมาตั้งกี่หมื่น60,000ไหมประมาณ60,000นั่นแหละแล้วก็
เอาบ่
ไอ้ตัวนั้นอ่ะข้างในมันจะเป็นผ้าพวกนี้มันบุนุ่มมันก็จะเป็นผ้านะมันเป็นผ้า
อืม
สวิตช์ตัวนั้นอ่ะมันจะเป็นสีดำดำด้านเลยไม่ใช่ดำเงาแบบนี้แล้วก็ตัวเบาะของมันเนี่ยถ้าเป็นไอ้ตัวเนี้ยเบาะมันจะปรับสูงต่ำได้ แต่ว่าตัวนั้นมันจะปรับสูงต่ำไม่ได้พวงมาลัยตัวนี้จะหุ้มหนังแต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันจะเป็นวัสดุคล้ายหนัง ตัวนี้มี cruise ให้ cruise control ให้
มันจะมีความแตกต่างกัน
ครับ แล้วก็เรื่องระบบความปลอดภัยถ้าเป็นตัว ตัวเกรด LDA ใช่ไหม LDA เนี่ยมันก็จะมี ABS มีถุงลม2ลูก แล้วก็เข็มขัด นิรภัย5จุด3ที่5ที่นั่งแล้วก็ทีนี้ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะเพิ่มมาก็คือพวกออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันมันก็มีมาให้ ก็อย่างเช่นเวลาเราจอดออกตัวทางเนินอย่างนี้น่ะ ปกติถ้ามันไม่มีระบบใช่ไหมเราก็ต้องรีบปล่อยคลัตช์เหยียบคันเร่งอย่างนี้น่ะแต่ว่าตอนนี้คือเหมือนมันขึ้นเบรกมือให้ เราก็แตะคันเร่งอย่างเดียว ก็วันก่อนไปส่งรถสารคามเมื่อวันเสาร์ก็ขึ้นบ้านลูกค้าได้กับเพราะตัวนี้แหละ <laughs>
เอามันถึง
ลองนั่งดูครับลองนั่งดู
ไปนั่งถามมัน คือบ่
ลอง
อีเวนต์ไหน
คือไหม ลองครับลองนั่งดู
ไปนั่งมันเนี่ยเป็นหยัง
แต่ว่าตัวเครื่องตัวนี้มันจะเป็นเครื่อง1,900นะ ลองเปิดดูเครื่องก็ได้ครับเปิดฝากระโปรงก็ได้เปิดได้ไหม เดี๋ยวเปิดให้ดู ลองนั่งได้นั่งได้ ไหนๆก็เดินมาแล้วผมวางยกฝากระโปรงให้ผมอย่างนิดนึง
แม่งคุ้มไว้เดี๋ยวนี้ ที่แรกมันก็ว่าเอาทั้งคุ้มหัวมันคุ้มไว้
เห็นไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
กัน
กันคุ้มกัน
นี่ครับผม เดี๋ยวอีกนิดนึงครับอีกนิดนึง โอเคลงครับผม นี่แหละเครื่องก็คือมันก็จะเป็นเครื่อง1,900ตัวใหม่เครื่องตัวนี้นะครับก็ แรงม้า150แรงม้าแรงบิด350นิวตันเมตรคือพูดตรงๆแหละมันบางคนบอกอาจจะบอกว่ามันเป็นทำไมเครื่องมันน้อยแท้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสังเกตดูก็คือแรงม้ามันจะเยอะกว่าแต่ก่อน แต่ก่อนเราใช้ตัว 2,500ใช่ไหมมันก็90แรงม้า116 136แต่ว่าตัวเนี้ย150แล้วก็ ภาษีตัวเนี้ยมันเป็น4ประตูก็จริงแต่ว่ามันจะจ่ายภาษีแค่ 2,495 บาทเอง ถูกกว่า
บางทีเขาว่ามันสี่ประตูมันภาษีบางทีมันเพิ่มขึ้นมันไม่ใช่นะมันอยู่ที่แรงมา
ก็แคปก็ 1,300 มันอยู่ที่เครื่องไอ้เครื่องตัวนี้เครื่องมันน้อย
มันอยู่ที่เครื่อง
จ้า
แต่ก่อนที่เรา
เรียกว่าสี่ประตูต้องต่อภาษีตั้ง4,000
เจ๊เลย
5,000มา
ใช่ครับแต่ตัวนั้นเครื่อง 3,000 หรือเครื่อง 2,500 ที่ใช่
โอ้ย
มันก็ต่อแรงมาก แต่ว่าสี่ประตู
เดี๋ยววันนั้นนั่งคุยกันว่า
ว่าต้องต่อภาษีตั้ง4-5,000มันบ่แม่นนะว่า
เสียเอาสมบัติแค่ผู้เสียสี่ประตูเพราะว่าสี่ประตูว่าคำว่าภาษีมันแพง
ไม่ได้ 4ประตู 1,300 เอ้ยไม่ใช่แคป 1,350 4ประตู 2,495 ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ
มันก็บ่แตกต่างกันอยู่บ้าน
ก็ต่างกันนิดเดียว
มันอยู่ที่แรงหมามันถ้าแรงมาเยอะมันก็ภาษีก็แพง
อยู่ที่ซีซีตัวนี้มัน1,900 ซีซี แต่ว่าการรับประกันก็เหมือนเครื่องใหญ่เลยก็100,000 กิโลเมตร3 ปี
ตัวนั้นจักซีซีครับ
ถ้าตัวนั้นก็จะเป็นเครื่องมันก็จะเป็น1,900เหมือนกัน รุ่นของเราก็จะเป็น1,900เลย ของเราเดี๋ยวล้างเสร็จมามันก็จะเป็นสีนั่นแหละแป๊บหนึ่งออกวันไหนออกวันพรุ่งนี้เนี่ยครับ
ส่วนมากเขาออกกันใดดีครับ
ถ้าเอาไปล้างอันนี้ขนาดจะเป็นวันพรุ่งนี้มั้งออก อันนี้พอได้ถามลูกชายเดี๋ยวมันจะออกมาได้
เดี๋ยว ผมมันสิเป็นวันพฤหัสก็วันพฤหัสข้านเนี่ยแหละกันออก
ก็ด้านลองดู
เดี๋ยวเราคุยกับเจ้าคนนี้กันนะ
กลับลองถามเซลล์ดู
ใช่ไหมล่ะ
แต่พูดถึงงานถ้าพร้อมกับรถมาเงินพร้อมอะไรพร้อมกับออกเลย
ครับ วันนี้อาจจะเป็นตรงนี้วันอังคาร
ถ้าเพราะว่าถ้าสมมติเขาไปล่างวันนี้ก็พรุ่งนี้แหละออก
ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปตามกุญแจคันนั้นแป๊บหนึ่งนะ
จ้ะ
จะได้ดูเทียบกัน อันนี้ระหว่างรอนี่นั่งก่อนนั่งเล่นลองนั่นได้เดี๋ยวมา ไปตามกุญแจคันนี้แป๊บหนึ่ง คันนี้เพิ่งเอามายังไม่ได้เอาตัวอีโคมาติดเดี๋ยวต้องเอาตัวอีโคมาติด พร้อมแล้วครับ ไอ้ตัวนี้มันจะมีสัญญาณกันขโมยให้เด้อแต่ว่าตัว
จ้า
LDA มันจะไม่มีนะ ดีทั้งคู่ จะเป็นแบบนี้ อันนี้อยู่กันไหนครับเนี่ย
ฮะ
อยู่กันไหนฮะ
อยู่หลอนทองนี่ค่ะ
โอ้ลอนทองแถวสตึก
อยู่บ้านอาหาร
อ๋อใกล้ๆใกล้ๆนี่นาโทรบอกปุ๊บจวดมาถึงปั๊บเลย
หลอนทอง จ้าพอดีไอ้ลูกชายหมูมันมาออกอยู่นี่แหละ
อ๋อ
ผู้หนึง
ครับ เนี่ยก็ถ้าตัว LDA มันก็จะเป็นแบบนี้ รถเรามาแล้วนะครับ คันนี้ เนี่ยรถของพี่มาแล้วนุ่นเซียวห้องรางจะเอาไปจอดหน่อย รุ่นเดียวกันสีเดียวกันใช่คันนั้นเราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วไปดูได้เลยครับ
มันก็จอด
นี่เดี๋ยวเราก็จะมาจอดตรงนี้ท้ายคันขาวเนี่ย
นี่มัน
โน่นกำลังกลับรถมาโน่น เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาจอดตรงเนี้ย ราคาต่างกัน60,000
เราขั้นว่าจองนี่มันโดนปานไหนมันสิได้
3 เดือนประมาณนี้แหละ
อืมพฤศจิกาท่านบ่
ประมาณพฤศจิกา
ตัวนั้น
ถ้าเดือนนี้
ตัวนี้บ่ต้องจอง
เอาเป็นสิงหากันยาตุลาก็จะเป็นปลายตุลาไหม
เพราะว่ามันสิตรงกับเดือน12จังซี่
อันนี้ลูกค้ายังไม่ได้ตัดสินใจนะว่าจะเอาไปรุ่นไหน ชอบไปตัวไหน ชอบไปตัวนู้น ได้อย่างนั้นเดี๋ยว เข้าไปนั่งเนาะเดี๋ยวผมเขียนราคาให้ดูว่าเราจะซื้อจะอะไรยังไงเท่าไหร่เดี๋ยวเขียนให้ดู ครับ ดูต่อไหมงั้นเดี๋ยวปิดประตูเนาะ
จ้ะ
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับในซองนี้นะครับมันจะเป็นใบจองนะ
จ้า
ก็อย่าทำหายนะครับเพราะว่าวันที่เรา
ค่ะ
มารับรถต้องเอามาหักเงินจองออกด้วย 2,000 บาท
จ้า
นะครับเดี๋ยวต่ายขออนุญาตถ่ายรูปเนาะ
จ้า
ครับมองกล้องนะครับมองกล้องนะ ครับมองกล้องทางนี้ครับผมครับ1 2ครับ1 2ครับกดไลค์ครับผม โอเคครับ1 2ครับ1 2ก็เราจองเป็นตัว Z นะครับ4ประตู Z นะ
ค่ะ
แคปโปไฮเลเดอร์.9 Z ราคา 902,000 บาทสีเทา ครับถูกต้องถูกรุ่นเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ